สิ่งที่ตัวเราเองไม่ชอบจงอย่าทำกับคนอื่นโดยแก่นแท้แล้วเราทุกคนมีลักษณะหรือพฤติกรรมที่เราไม่ชื่นชมในตัวของเราเองในบางครั้งเมื่อรู้ว่าเราไม่ชอบในตัวเราเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการกระทำและคำพูดของเรานั้นอาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้อย่างไรเช่นถ้าคุณไม่ชอบถูกขัดจังหวะคุณต้องไม่ทำแบบนั้นแบบเดียวกันกับที่คุณจะทำกับคนอื่นหากความไม่อดทนกวนใจคุณจงพยายามอดทนกับคนรอบข้างนอกจากนี้มันยังช่วยสร้างรากฐานของความเคารพความเข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อเราปฏิบัติต่อผู้อื่นดังที่เราปรารถนาที่จะได้รับการปฏิบัติเราจะรับทราบถึงประสบการณ์ร่วมกันของมนุษย์ผู้อื่นก็เช่นกันเราต้องดิ้นรนและเรามีข้อบกพร่องเช่นกันการยกย่องและส่งเสริมความรู้สึกของคนอื่นมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้อื่นจะเห็นคุณค่าของมันและเข้าใจในเรื่องนี้เช่นกันพฤติกรรมและทัศนคติของคุณการรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นจะทำให้เราเข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นเช่นกันสิ่งที่คุณไม่ชอบก็อย่าไปทำกับคนอื่นยอมรับมันครับไม่ใช่แค่เป็นกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตแต่มันเป็นเส้นทางสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นโลกที่มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นก่อนจากกันไปบอกลุงตี่หน่อยนะครับว่าสิ่งที่คุณไม่ชอบคือเรื่องอะไรบ้างแล้วคุณไปแสดงออกกับคนอื่นอย่างไรบ้างไหมคอมเมนต์กันมาหน่อยครับคุยกันให้ฟังหน่อยอยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO